เข้าไปก่อนเข้าไปเข้าไปอย่าออกมาอย่าออกมาเข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่าออกอย่าออกหมากัดดิยักหมากัดดิเข้าไปเข้าไป
เองต้องเข้าไปไหมอะ เองต้องเข้าไป
เอามาไทยให้พอนี่เข้าไปเข้าไปโอ
เองต้องเข้าไป้ไหมอะ
ย เข้ามาครับ วันนี้จะมาเกียร์กระต่ายครับมาเกียร์กระต่าย เดี๋ยวปิดประตูจะเข้าก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดทำความสะอาดก่อนโอ้ย คุณน่ะทั้งกินทั้งขี่เนาะ โอ้ยเนาะไก่ขี่มองนึงกินมองนึงเนี่ย ปนกันเบิดเอาโลด สักกระปุกเก่ง จะได้เฮ็ดส้วมให้มันอยู่นี่นะเบิงเบิงเบิงเจ้าให้กินดอกเก็บของเก่าก่อน ของเก่าก็เก็บออกเดี๋ยวบ่ให้กินเด้ อนามัยคือหยังนี่นะย่านมันเจ็บท้องเจ็บไส้ ย่านท้องเสีย มากัด <laughs> นี่ใช่พอดีบุญรอดบุญรอดก็เป็นสนิบุญรอดบุญรอด บุญรอดหิวหลายติลูกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวเฮ้ยกัดมือกันมานี่แม่บุญรอดนะ บุญรอดนี่เป็นแม่ข้าเจ้า ลูกเหลือ7 ตัว คอกแรกนี่คอกแรกเพิ่นได้9 ตัวเราไปเขา2 ตัว คอกที่2 6 ตัวเอาไปให้เพิ่นเพิ่นแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเนี่ยโอ้ยเว้ยอย่ามากัดมือกันคือแม่สูเด้อ แม่สุนกัดมือ เอ๊ะนิสัยบ่ดีเว้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งทำความสะอาดแล้วสิให้กินดอก ตื่นมาเช้ามาเกี่ยกระต่ายครับผม มันเกี่ยกับเกี่ยขอกเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเนาะเกี่ยของเก่าออกไป ขี่มูนี่ก็ไปใส่ต้นไม้สักตัว บ่ได้ล้างเด้อมื้อนี้ค่อยฟ้าวพยานสวยเฮ็ดงาน นี่มานี่ก่อน อยากกระต่ายมานี่อยากกระต่ายกินสลัดมานี่กินสลัดไปก่อน โอ้ยคือมีแต่ สลัด อันนี้ แม่เพื่อนครับผมคุณบุญรอดเป็นได้บุญรอดเอากินสลัดนี่ก่อนกินสลัดก่อน กินแต่สลัดก่อนเมื่อเช้านะ นี่ลูกทั้ง7ของเพื่อนนี่ลูกของเพื่อนเนี่ย คันคือพ่อเนี่ยนามโอ้อันคันคือพ่อนี่สิเป็นสนี่เนี่ยพ่อเพิ่นสิบ่มีแผงอยู่หม่องหน้านี่ คันแม่เพิ่นนี่สิมีแผงอยู่หม่องหน้านี่นี่คือหมู่นี่สิคือแม่นี่ นี่คือแม่ให้จับเนี่ยจับแม่โอ้เนี่ยคือแม่เนี่ยชื่อแม่สิมีแผงอยู่หม่องหน้า สิมีแผงอยู่หม่องหน้าแผงพึ่งวึงสินี่นะ แต่กี้นี่แม่เพิ่นนี่แผงพึ่งวึงบักใหญ่ดิ มันกัดคนเนาะ ยันเบิดเพิ่นออกลูก3คอกแล้ว คอกแรกนี่ได้9 ตัวนี่9 ตัวเหลืออยู่7คอกที่2เนี่ย6 ตัวอย่าเอาไปลูกอย่าไป6 ตัวนี่เบิดแล้ว เอาไปเพิ่นเบิดมันสิเลี้ยงบ่ไหวนะคอกมันแคบเนาะมันก็สิเป็น มันสิ แออัดเกินไปนะ กะว่าถ้าแมวบ่มานี่สิไปปล่อยข้างนอกเบิดมันแล่นเด่นอยู่ข้างนอกพุ่นล่ะเดี๋ยวเบิ่งแมวจะเข้าก่อนแม่นสิมาบ่ คอกที่3นี่บ่ทันโผล่ออกมาให้เห็นเตีย แต่คาดว่าคลอดไป3คอกแล้ว คอก3นี่โซมจัง นี่นะ อย่ามาทายบุญรอดใกล้ๆดิลูกซองให้เห็นบุญรอดนี่นี่บุญรอดแม่มันนี่ นี่แม่มันลูกตัวซ้ำแม่แล้วมู่นี่ลูกตัวซ้ำแม่แล้ว แม่มันเนี่ยแต่ก่อนนี่ขนงามงามนี่บุญรอดยับมาเห็นความแตกต่างในลูกนี่แม่มัน แต่ก่อนขนงามงามนี่นะ กัดขนเหียนเบิดเนี่ยส้มเบิดคอกที่3แล้วส้มเป็นทนาย บัดนี้ผู้เบิ่ง YouTube เพิ่นว่าปีหนึ่งคลอด6เที่ยเด้อกระต่ายเจ้าสิส้มเด้อภาษาว่านะให้บุญรอดนะลูก บุญรอดนี้ไปได้ลูก ก็เลย จับผัวเพิ่นแยกจับบักบุญหลายแยกออกมีแต่ถุงเป่าลูกมีแต่ถุงเป่า จับบักบุญหลายจับผัวเพิ่นแยกออกไปว่าซั่นมันสิคลอดหลายคอกโพด คลอดหลายคอกโพดก็สิส้มโพดสินะ ก็สิบ่ไหวติเนาะ ปีหนึ่งคลอด6เที่ยเที่ยละ9ตัว10ตัวก็หอยวากเบิดตัว <laughs> ก็เลยเอาผัวเพิ่นออกไปผัวเพิ่นไปอยู่ทางนอกพู้น ก็เลย บ่ได้มีแห้งดอกเพิ่งช่วงนี้บ่ถือผู้เบาเซิงดอกบ่ถือผัวเซิงจน <laughs> มันบ่ถือผสมพันธุ์มาโดนเติบแล้วตั้งแต่คลอดคอก3นี่คอก3เพิ่นบ่ทันเอาลูกเพิ่นออกมาเที่ยนี่ จักว่าเป็นจังไดลูกเพิ่นอยู่ในหูคันคลอดแล้วไปคลอดอยู่ในหูนี่สามคอกแล้วไปคลอดในหู ก็เลยบ่ให้คลอดอีกเที่ยดอกโซมแล้ว ผู้ใดอยากได้ลูกเพิ่นก็ พักยกก็เด้อ บ่ให้เพิ่นคลอดเที่ย ถ้าไปเอารุ่นลูกๆเพิ่นเอา เพราะว่านี่มันเบิ่นส้มหลายแล้วมันขนเบิ่งแหน่ขนแวงไปเบิดนะคอกที่3ส้มขนาดนี้ซัวคอก4คอก5สิเป็นตาเบิงบ่มึงว่า สิเป็นบ่ผู้ให้ปานิกุล่าพุ่นติ ก็เลย เศร้าก่อน เศร้าก่อนเนาะลูกเนาะ บ่คลอดเที่ยดอกเนาะมันสิส้มเกินไปผักสลัดก็บ่อยากกินล่ะเด้ซุมื้อ พอผักสลัด ได้ซุมื้อเพิ่นขายสาคูแล้วเพิ่นให้ไปเอาซุมื้อขอเพิ่นซุมื้อนะ เอากินก่อนสวยๆมาเสียแซ่บบ่แซ่บบ่ได้กล้วยมาหน่วยเดียว <laughs> บางนึงนี่สลัดบ่ใครพากันกินปานไหนเพิ่นเริ่มย่าสลัดแล้วไปเอากล้วยมาข้างในกล้วยมีโอ้ยหลังรถมีอยู่เดี๋ยวพอไปเอาหลังรถมากินนะลูกเด้อกินซ้ำนี่ไปก่อนเดี๋ยวพอไปเอาอยู่หลังรถมากินอีกโอ้ยอยากกินกล้วยหวานๆติลูกอยากกินกล้วยหวานๆเอากล้วยโยนใส่แล้วยุ่มยำยุ่มยำอยู่ปะ หิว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  แม่ขอกล้วยหอมเนี่ยเด้อแม่เด้อแม่เข้ามารอบสองเอากล้วยหอมมาให้ลูกกระต่ายเนี่ย เอาไปได้แล้วล่ะลูกเบิดละติกล้วยนะ แม่เบิดเดียวเบิดแล้ว มัน <laughs> ก็แปดตัวเนาะน้อยเดียวนึงอยู่ <laughs> เบิดแล้ว เดี๋ยวพ่อมาใหม่เดี๋ยวพ่อมาใหม่ลูก กล้วยกระสุกบ่ท่านกล้วยอยู่สวนนะโอ้ยเจ้าของหลายให้กาว่าสิไปตัดเอาย่ำใดคนมันตัดก่อนนะฮะแม่เดี๋ยว พี่ เอาเบิ่งหูกระต่าย เห็นบ่ลูกหูกระต่ายบัดเนี่ย นี่ละเพิ่นไปคลอดอยู่นี่ละ คลอดแรกกับคลอดอยู่นี่คอกสองกับคลอดอยู่นี่ คอกสามเนี่ย คิดว่าสิคลอดอยู่นี่คือกันละนี่นะแต่ว่ามันเปียกที่สำคัญนะฝนตกเนาะพายุเข้าหลายรอบแล้วนะฝนตก เพราะว่าไส้ข้าเนี่ยมันก็ย้อนลงนี่เนาะมันขัดไปทั้งพุ่นมันไปหัวเพิ่นนะก็เลยย้อนใส่ คอกกระต่ายนี่ละว่าพอย้อนน้ำมันก็ตกลงตกลงมันก็ซึมมานี่นะเปียกเรื่อยนี่นะ โอ้ยจะเปลี่ยนจังไดบุลูกเพิ่นนะ มัน
คอกระต่าย
ก็สิควดออกให้มันลูกมันเรื่อยอยู่ดอกแต่มันก็ เปียกอยู่แนมเข้าไปข้างล่างโอ้ยเปียกบ่เนาะลูกเอ้ยว่า แต่มันบ่สามารถเข้าไปเบิ่งได้เพราะว่ามันขุดเลิกเลิกครับผมแม่มันน่ะขุดเลิกจัง แนมเข้าไปนี่สุดหูสุดตาแนมบ่เห็น แต่แนมตรงๆบ่เห็นมันอาจสิขุดเลี้ยวไปทางใดทางหนึ่งก็ได้เนาะโอ้ยยุงกัดติดตากล้อง <laughs> ยุงกัดลูกข่อยลูกคนนะมันลูกกระต่าย <laughs> แล้ววันนี้คอกที่สามนี่ยังบ่ออกมาจักมันเสียวออกมายามใดจักลูกมันสิเป็นใดเพราะว่าฝนตกน้ำเปียกน้ำ งูอ้ายนี่ก็ลงไปเล่นดีดีก่อนหน้านี้ คอกหนึ่งคอกสองพอแต่เขาเอานมให้ลูกกินปั๊บเขาจะถมสนิทเลยนะ ถมสนิทเลยไม่ให้เขาใครไปกวนจนเราไม่รู้ว่ามันคลอดตอนไหนมันเอาลูกมันออกมาตอนมันโตทีนี้คอกที่สามเนี่ยมันปากกว้างมันอาจจะถมยากก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือลูกมันสองรุ่นนี่เขาไปกวนดีดีแค่นี้มันเหลือรุ่นเดียวนี่เนี่ยก่อนหน้านี้มีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเข้าไปกวนน้องดีดี โอ้ยยุงกัดตากล้องข่อยเนี่ยยุงกัดลูกข่อย <laughs> เดี๋ยวพอสิจบแล้วเราลูกมันเข้าไปกวนดีจักวัน รุ่นสุดท้ายนี่เป็นจังใดก็เลยบ่รู้ชะตากรรมเดียมเอาออกมาบ่ได้เทีย รอรุ่นครับผมรอรุ่นอีกจากอาทิตย์บอกว่ามันน่าเสียลูกออกมา เอาไปได้กลับมานำได้บ่แม่ได้กล้วยมาบ่
เอ้า
โอ้ยบอกว่าเอากล้วยมาให้จักหน่อยแน่เนี่ย มันถ่ากินกล้วยนี่เนี่ย
เอ้ย ไม่ได้ยินเหรอ
เอาผักสลัดมันก็เริ่มเบี้ยแล้ว เดี๋ยวแม่ไปเอากล้วยมาให้แม่คนเด้อ <laughs> แม่คนแม่รุ้งฤดีไปเอากล้วยมาให้ อดเอาตากล้องอดเอาแป๊บนึงแป๊บนึงสิลาแล้วสิลาพี่ลาน้องแล้ว เดี๋ยวแม่ไปเอากล้วยมาให้กินเด้อบุญรอดเด้อบอกลูกสู้ถาแป๊บนึงเด้อถาแป๊บนึงเด้อเนี่ยขนาดบ่มีขนสนิคือพอเพิ่นขนาดสนิคือแม่บุญรอดเนี่ยคือแม่บุญรอดเนี่ยมีแผงเนี่ยคือแม่บุญรอดนี่นะ มันนี่คอกแรกเอาไป7 ตัว7 ตัวเดี๋ยวป้อนกล้วยแล้วก็สิจบคลิปแล้วครับผมเอากล้วยมาให้เพิ่นก็สิจบคลิปแล้ว แม่เอาป้องไหน เอาป้องไหนแม่
ลูกร้องแล้ว
โอ้ยกระจงไม่คนกินแหน่เห็นมากกระได เอามาจาก3หน่วย2
เปิดไหมประยุทธ์
ว่ามาสิป้อนมาจากหน่วย2หน่วยแม่มันแม่บุญทุ่มครับ แม่บุญทุ่มแม่บุญทุ่มแม่บุญทุ่มเอาสิลาพี่ลาน้องแล้วเอากินกล้วยลูกกินกล้วยโอ้ยมักจังนี่แม่เพิ่นกินแต่สลัดอะไรเพิ่นกระเบียนะเอาไปพี่อย่าญาติกันอย่าญาติกันเอามาพี่ลูกมาพี่เอาพี่มาพี่มา เอาอยู่นี่ก็ได้ เอา บอกให้กินในพระธาตุก็บ่ไปกิน มันบ่เคยเห็นหงบ่กระต่ายนี่เอาลูกเอาเพีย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  เอานี่เอา ยื่นให้ปานใดก็บ่เห็นเว้ยเฮ้ย ญาติกันรับพี่ละน้องเด้อตากล้องขอยุ่งกันแล้วพี่น้องมีความสุขความเจริญกันตวนทั่วหน้า มอบคลิปนี้ให้ผู้ที่เพิ่นมักกระต่ายครับผมความจริงซ่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลนี่ทายไปตะพื้ตะพื้พ่อยังกะทายเบิด <laughs> แต่ส่วนใหญ่สิเป็นสรรพสัตว์ในบ้านนี่แหละครับผม <laughs> ลาพี่ละน้องพี่น้องมีความสุขความเจริญกันตวนทั่วหน้ากินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าจนผู้ขาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ